ตากปลาในคอนโดนะคะ ตากข้างบนก่อน อันนี้เราหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืน อันนี้จะเป็นปลานิล หมักแบบที่ชอบ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาตัวเล็กเอาอยู่ข้างล่าง มีทั้งปลาน้ำจืดแล้วก็ปลาทะเล นี่ค่ะ มีสามชั้น อันนี้เรียงๆให้ดูสวยงาม อากาศดี แดดดีๆ ทำแดดเดียวได้สบายชิลๆนะคะ สวยงามพระราม 8 ค่ะ นี่ อันนี้เสร็จแล้วชั้นบน แล้วก็เหลืออีกชั้นหนึ่ง สามชั้นนะคะ อันนี้จะเป็นคอนโดตากปลาสามชั้น อันนี้ชั้นสุดท้าย ปลานี่คือหมักอย่างหมักมาแล้วนะคะ อันนี้ตัวเล็กก็ อันนี้เราหมักไว้ทั้งคืนแล้วค่ะ ก็หมักง่ายๆ มีซีอิ๊วแดง ผงชูรส เกลือ กระเทียม พริกไทยค่ะ ง่ายๆ หมักไว้1คืน ตื่นเช้ามาแล้วก็มาตากแดดนะคะ เสร็จเรียบร้อย แล้วเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ตากไว้สัก 2 ชั่วโมง นี่ค่ะ นี่ตากไว้สัก 2 ชั่วโมง จากนั้นเราก็ปิดเอาไว้ค่ะ นี่ ปิดไว้ค่ะ เสร็จแล้ว คอนโดตากปลาของเรานะคะ พิงไว้ตรงเสาค่ะ ตากไว้ริมถนนนะคะ